วัสดีครับ ผมเด็กชายภวิน นิสิเลขที่สิบเก้า วันนี้ผมจะมาอ่านภาษาจีนบทที่สามครับ ตีอี้เคอ ต้าหลง ชื่อต้าวล่ะ บทที่สาม ต้าหลงมาสายแล้ว อี คันทู เฉียวซื่อยู่ หนึ่ง เรียนรู้คำศัพท์ด้วยรูปภาพ จัวซื่อ โต๊ะ อีซื่อ เก้าอี้ เหมิน ประตู ชวง หน้าต่าง เปียว นาฬิกา ตี ทู ตี้ทู แผนที่ อาย ชั่วอีชั่ว สอง ฝึกสนทนา ต้าหลง ช่างขึ้นเหรอ จินเจียวซื่อ ต้าหลง ขึ้นเรียนแล้ว ต้าหลงเข้าห้องเรียน 我要去去睡觉 ฉันจะไปเข้าห้องน้ำ สอง อูเซี่ย 我迟到了 ขอโทษครับ ผมมาสายแล้ว จิ้นหลาย เข้ามา ต้าหลง เฉียวซื่อเย่ ต้าหลงส่งการบ้าน 我忘了 ผมลืมแล้ว อู 生词表 ห้า ตารางคำศัพท์ใหม่ ช่วงสื่อโต๊ะ อีสื่อเก้าอี้ เหมิน ประตู ช่วง หน้าต่าง เปียว นาฬิกา ตีทู่ แผนที่ ซื่อ ไป เจี้ยน เข้า เย้า จะต้อง ต้อง ซื้อ โซ เจี้ยน ห้องน้ำ สุข ห้องน้ำ ห้องสุขะ ตุ้ย ปู ซื่อ ตุ้ยปูซื่อ ตุ้ยปูชี่ ตุ้ยปูชี่ ขอโทษ ซื่อตาว มาสาย จิ้นหลาย เข้ามา เข้ามาได้ เจอ เจอ ส่ง มอบ ช่วยเยี่ย การบ้าน สวัสดีครับ。